รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ลองจินตนาการถึงพลังงานในฝัน พลังงานที่ไม่มีวันหมด เป็นความหวังใหม่ของพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนในอนาคต และยังเป็นทางออกในการลดโลกเดือด พลังงานนั้นก็คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนคือธาตุที่มีมากที่สุดในจักรวาล และมีอยู่อย่างไม่จำกัด เป็นแหล่งพลังงานที่เผาไหม้แล้ว ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือมลพิษใดๆออกมาเลย และที่ดีที่สุดก็คือไฮโดรเจนเป็นแหล่งพลังงานที่มีประสิทธิภาพในการให้ความร้อนสูงมากถึง สองจุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับก๊าซธรรมชาติในน้ำหนักที่เท่ากัน ไฮโดรเจนถูกแบ่งออกเป็นสีตามแหล่งที่มาและกระบวนการผลิต เช่น ไฮโดรเจนสีเขียวเกิดจากการแยกไฮโดรเจนจากน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เช่น แสงอาทิตย์และลม ไฮโดรเจนสีฟ้ามาจากก๊าซธรรมชาติ และทำให้ไฮโดรเจนสะอาดขึ้นโดยการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ประเทศไทยเริ่มนำไฮโดรเจนมาใช้งานในรูปแบบต่างๆ เช่น ที่โรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง ใช้ระบบวินไฮโดรเจนไฮบริดควบคู่กับเซลล์เชื้อเพลิง โดยนำไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมในช่วงที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าน้อย ไปแยกน้ำออกเป็นก๊าซออกซิเจน และก๊าซไฮโดรเจน โดยก๊าซไฮโดรเจนจะถูกนำไปเก็บไว้ที่ถัง แล้วส่งต่อไปผลิตไฟฟ้าโดยผ่านเซลล์เชื้อเพลิง นอกจากนี้โรงไฟฟ้าบางปะกงยังมีการนำไฮโดรเจนมาใช้เป็นเชื้อเพลิงร่วมกับก๊าซธรรมชาติ เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากภาคการผลิตไฟฟ้าด้วย และที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะกำลังศึกษาการผลิตไฮโดรเจนจากถ่านหิน ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีการดักจับ การใช้ประโยชน์ และการกักเก็บคาร์บอน หรือ ซี ซี ยู เอส พลังงานไฮโดรเจนแม้จะยังไม่คุ้นหู แต่เป็นความหวังใหม่ของพลังงานทางรอด สามารถต่อยอดในภาคพลังงานขนาดใหญ่ และยานยนต์พลังงานสะอาด ไม่ใช่แค่สะอาด ไฮโดรเจนยังเป็นพลังงานที่ช่วยเสริมเสถียรภาพระบบไฟฟ้า โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับพลังงานหมุนเวียน เช่น ลมและแสงอาทิตย์ เมื่อเรามีพลังงานที่สะอาด มั่นคง และพร้อมขยายในอนาคต เรากำลังเข้าใกล้โลกที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นในทุกวัน พลังงานไฮโดรเจนไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คืออนาคตของโลก Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
Amarin Tiwi.